สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูดวงของคนที่เกิดวันพุธกันนะครับ ว่าดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอยู่แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเรานะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าช่องถูกระบบปิดกั้นการมองเห็นนะครับทำให้คนไม่ค่อยเห็นวิดีโอเท่าไหร่นะครับ การที่คุณมาคอมเมนต์นะครับ ยิ่งคอมเมนต์เยอะๆนะครับ มีคนนั้นคนนี้มาคอมเมนต์นะครับ จะเกิด traffic ทำให้ระบบนั้นช่วยผลักดันช่องเรานะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นคลิปเก่าก็สามารถกดเข้าไปได้ที่ช่องนะครับ เราอัปเดตดวงตลอดนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเนาะ เนื่องจากเป็นเดือนมกรานะครับ สองห้าหกหก เราก็จะทำเป็นดวงเรียกว่า เป็นดวงความรักเนาะ ลองเป็นรูปแบบดูนะครับ เพื่ออาจจะทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งช่องเรานะครับไม่ได้ทำโฆษณาคั่นกลางนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่สะดุดกับการดูคลิปกลางคันนะครับ เราก็ตัดในช่วงโฆษณาออกทำให้เราก็โอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มก็น้อยลงนะครับ ฉะนั้นช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คนวันพุธดูไพ่ซิลุ้นเหลือเกินนะครับ อุ้ยไพ่ดีเลยเดวิล ห้าไม้นะ แปดดาบ ราชาดาบนะครับ ผมจะไม่เอาเป็นสูตรกับหัวนะครับ หนึ่งคทา ห้าถ้วยนะครับ The Emperor อืม ดูได้ทั้งคนโสด คนมีคนมีคนคุยที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เลยนะ ไพ่เลขเก้าผมเรียกอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้แบบสติคอร์สร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่า เนื่องจากว่าอ่าความกว้างของวิดีโอมันไม่พอเนาะ อ่า ดูจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ขอปรับแป๊บหนึ่ง โอเค ลองปรับมุมกว้างแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวอยากให้ scope เฉพาะไพ่ดีกว่า โอเค Wheel of Fortune นะครับ เป็นช่วงของเวรกรรมอะนะ ไม่รู้ทำไมไพ่ถึงขึ้นมาแบบนี้แต่ว่า คนวันพุธนะครับ คุณมีเรื่องของเวรกรรมเข้ามานะ ไม่รู้สิทำไมเป็นไพ่วิวขึ้นมานะครับ เป็นช่วงจังหวะที่โชคชะตาเนี่ยกำลังเล่นตลกกับคุณนะครับ เรื่องของความรัก หรือเป็นช่วงชีวิตเนี่ยอาจจะผันผวนวนเหตุการณ์เดิมๆกลับมาอีกครั้งนะครับ เป็นช่วงของกงกรรมกงเกวียน แต่ว่าดูจากไพ่รอบข้าง อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ที่ผ่านมาคุณมีการเริ่มต้นหรือเปล่า กับ คนที่เป็นลักษณะราชาถือดาบก็ได้นะครับ หรือเป็นการมีความสัมพันธ์กัน มีการพูดคุยกัน มีการ take action กันนะครับ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ในที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของการมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน การมีคนคุยคนใหม่ การมี take action ใหม่ๆ โดยเฉพาะสำหรับคนโสดนะครับ จะมีคนเข้ามานะครับ หรือหมายถึงว่าเป็นพื้นฐานดวงชะตาก็ได้นะครับ ซึ่งคุณอาจจะมี ในเรื่องของการที่ มี connection มีการ take action กับคนคนหนึ่งอยู่นะครับ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อเป็นผู้ใหญ่อายุห่างกันนะครับ อย่างน้อยก็ สองสาม ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีความหรือเป็นคนอายุ มีอายุก็ได้เช่นกันนะครับ มี The Emperor นะครับ กับไพ่ Knight ถือเหรียญอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องของ หุ้นส่วน ธุรกิจหรือใจคุณคิดถึงคนคนนี้อยู่นะครับเป็นคนต่างชาติคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณ หรือเป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่ค่อยฟังใครนะครับเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอีโก้ค่อนข้างสูงเป็นชาวราศีเมษก็ได้เป็นคนราศีธาตุไฟก็ดีนะครับมันใจคุณจะมีอะไรตรงนี้เพียงแต่ว่า ในจุดหนึ่งคุณก็อาจจะยังแสดงความนิ่งอยู่หรือใครคนนี้เขานิ่งเหลือเกินอ่ะเขาไม่แสดงอะไรให้ให้ให้แบบมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกคุณว่าเขาคิดยังไงอยู่นะครับเขาจะค่อนข้างแอคอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ คราวนี้มีห้าคทานะครับเป็นไพ่ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่า ความสัมพันธ์นะครับในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างติดขัด มีปัญหา ด้วยความคิดเห็นอาจจะค่อนข้างไม่ลงล็อกกันต่างคนต่างคิดอย่างทำอย่าง ทำให้ไม่มีการกระทำหรือ คำพูดที่อาจจะ ไม่ไปทางเดียวกัน การกระทำเช่นบางทีเจอบ้างไม่เจอบ้างหรือบางทีอาจจะ การกระทำมันสวนทาง นะมันไม่เป็นตามที่คุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตกลงกันแบบนี้แต่ถึงเวลามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทำนองนี้นะครับยิ่ง มีราชาถือดาบในตำแหน่งความสัมพันธ์มันค่อนข้างตึงๆค่อนข้างเครียดนะครับหรือมีการพูดกันอย่างตรงไปตรงมาอาจจะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่รักเอ่ยในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ ต่างคนต่างอาจจะมีถ้าบางคู่คบกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วจริงจัง แต่ก็มีความตึงๆและก็มีความเห็นไม่ค่อยที่จะไปในทางเดียวกันนะครับอาจจะมีการตึงๆเครียดๆกันในความสัมพันธ์นะครับ แปดดาบกับห้าถ้วยอ่ะดูจากไพ่มันเหมือนกับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยน่าจะมีเรื่องของ อ่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความอึดอัดใจนะครับดวงพลัดพรากในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน คนรักอาจจะนำปัญหามาให้หรือคนที่เป็น partner เรานะครับหรือเป็นคนที่เราคุยอยู่เนี่ยนำปัญหาหรือเขาเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ทำให้อาจจะไม่มีเวลาให้กับเรานะครับ แต่มีเด็กถือดาบปิดท้ายอย่างนี้นะครับก็บอกเลยว่า แม้ว่าจะอยากจะไปอ่ะนะครับหรือความสัมพันธ์มันอยากจะ ห่างๆกันหรือไม่อยากเจอหน้ากันละแต่มันยังตัดกันไม่ขาดนะครับก็ยัง ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้ได้คุยได้อะไรกันอยู่นะครับ หกถ้วยอ่ะหลายๆคนคิดถึงความหลังนะไพ่แบบนี้คือคนรักเก่ากลับมานะครับถ้าไพ่แบบเนี้ย หรือมีการติดต่อกับคนรักเก่าหรือคนเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่านะจะมีโอกาสได้พบเจอกันนะครับแต่ว่าดูจากสถานการณ์รอบๆตัวเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะเพราะว่ามันมันมีไพ่อุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับดูแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ความรักในเดือนมกราคมไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดก่อนละกันนะครับว่าคนโสดจะไปทิศทางไหนนะ พลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะครับหกดาบ สามไม้เดทนะ ถ้าคนโสดจะหวังถึงความสัมพันธ์ในเดือนมกราความรัก คนที่จะเข้ามาในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถามว่า ไม่ไม่ค่อยเด่นด้วยว่าจะมีเข้ามา เหมือนคุณยังต้องแบกกับปัญหาเดิมๆอ่ะนะเจอเรื่องราวเดิมๆเก่าๆที่ยังต้องพัวพันโยงใยมาถึงในเดือนมกราทำให้มัน ยังเจอปัญหา อยู่นะครับยังคิดว่า ถ้าโสดแล้วจะมีคนเข้ามาไหมคือจริงๆถ้าคุณคิดจะหานะมันคงจะไม่เกินกำลังหรอกเนาะแต่ว่าคิดว่ายังไม่เด่นนะครับยังไม่น่าจะมีเข้ามานะถ้าจะจากดวงเนาะไม่น่าจะมีเข้ามา มันเหมือนกับคุณต้องไปเคลียร์ไป จัดการเรื่องราวปัญหานะครับที่มันเป็นปัญหาในที่ผ่านมานะครับมันพัวพันมันคาราคาซังมาจนถึงเดือนเนี่ยนะจนถึงปัจจุบันนะมันจะมีการจบมากกว่า กับปัญหาที่มันคาราคาซังนะครับเดี๋ยวดูไพ่เพิ่มอีกสามใบนะ เพราะเพราะจริงๆผมว่าน่าจะโสดนะ ถ้าคนโสดคิดว่ายังโสดต่อนะอ่ะเดี๋ยวดูเพิ่มอีกสามใบดิสิ เพราะจริงๆจากไพ่มันติดขัดไปหมดเลยอะนะถ้า คิดว่ายังโสดอยู่แล้วกันนะอ่ะโสดต่อดีกว่าคนวันพุธเนาะถ้าโสดก็ยังโสดอยู่อะมีห้าห้ามาห้าเหรียญเก้าดาบ ไพ่ไม่ได้ขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์เลยอะคิดว่ายังโสดอยู่นะราชินีถือเหรียญคุณอาจจะเอาเวลาโฟกัสไปเรื่องของเงินมากกว่าในช่วงนี้นะครับดูแล้วไปโฟกัสเรื่องเงินจะเหมาะกว่านะคุณมีความ คุณยังไม่สามารถ move on ได้กับความสัมพันธ์ในอดีตนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาอย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะยังมีผล กระทบกับปัจจุบันอยู่ นะครับคุณก็อาจจะมีความเครียดหรืออาจจะเรียกว่ายังยังไม่สามารถ move on ได้นะครับหรือการที่เราลงมือทำอะไรตั้งแต่ในเดือนนี้นะครับไม่ว่าคุณจะ อ่าแล้วว่าจะโสดอะแต่โสดแบบไหนก็แล้วแต่เช่นโสดแล้วแบบว่าจะพยายามจีบใครสักคนนึงนะในเดือนนี้ยังไม่ค่อยเป็นจังหวะที่ดีเท่าไหร่นะครับมีแต่ มีแต่ทุ่มเทไปแล้วไม่ค่อยมีมันมันไม่น่าจะมีประโยชน์อะทุ่มเทไปมันก็คือเสียเปล่านะครับไม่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 ค่อยสมหวังละกันนะครับคิดว่าน่าจะทำนองนี้นะคนโสดนะครับก็แนะนำว่าเดือนนี้อาจจะต้องเอาเวลาตรงนี้ไปโฟกัสเรื่องของเงินงานเรื่องอื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือมีคนคุยอยู่แล้วนะครับ คนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ The Devil นะครับสองเหรียญแล้วก็ The Empress พลังงานไพ่ พูดถึงในเรื่องของความรักที่มันยัง เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ถูกบล็อกถูกบล็อกในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าบล็อกไม่เจอกันแต่เป็นไปได้ทั้งสองเคสคือบล็อกหมายถึงว่าเขาอาจจะบล็อกคุณด้วยเรื่องราวบางอย่างหรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างที่อาจจะปิดกั้นคุณณช่วงหนึ่งแล้วก็จะมีการติดต่อกลับมาหรือยังบล็อกบล็อกไปบล็อกกลับบล็อกแล้วบล็อกบล็อกแล้วแบบปลดบล็อกอะแล้วก็ยังคุยแล้วก็ปลดบล็อกมาคุยแล้วก็บล็อกอยู่อย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นทำนองนี้ได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวัน พุธเนาะคราวนี้อ่า สำหรับหลายๆคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ผูกมัดน่ะมันเหมือนกับมันไป มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะครับอาจจะมีเรื่องของเซ็กก็ได้ในเดือนนี้นะครับหลายๆคนที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์หรืออยากจะแซบกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะครับ The Empress ระวังท้อง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการที่ต้องการจะจับเขาแล้วก็ท้องอะไรอย่างเงี้ยใช้ใช้การมีลูกอ่ะเป็นการผูกมัดใช้ลูกเป็นหลักประกันอะไรก็ได้เช่นกันนะครับมันก็เป็นไปได้เนาะ เอ่อ The Devil นะครับอืมก็อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์นะครับพอ The Empress ขึ้นมาอาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องคอย support อีกคนหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ คือจริงๆผู้หญิงในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอ่อผู้หญิงแท้ก็ได้นะครับบางทีเป็นเพศที่สามเป็นกระเทยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้าข่ายหมดนะ อ่ะเดี๋ยวดูพลังความสัมพันธ์เนาะว่าเดือนกุมเดือนมกราจะเป็นอย่างไรนะครับ ความสัมพันธ์ คิงถือถ้วยนะครับมันก็เหมือนกับได้ทุกคนน่ะ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าแต่ก็ได้ทุกคนได้ได้ทุกคนได้ทุกอย่างได้ทุกทางหรือเป็นการประนีประนอมกัน ก็คือไม่ว่าจะเกิดปัญหาแล้วแต่มันจะมีฝ่ายที่คิดจะที่จะประนีประนอม หรือเขาจะมารูปแบบที่เล่นทีจริงนะครับ หนึ่งเหรียญแต่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องราวดีๆบังเอิญเข้ามานะครับหรือมีเรื่องบังเอิญที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ถึงความถึงความก้าวหน้าไม่ก้าวหน้าไปไหนนะครับมันค่อนข้างหยุดอยู่นิ่งความสัมพันธ์ไม่พัฒนาอะไรเลย ก็ยังหยุดหยุดหยุดอยู่กับที่ไว้นะครับหรือหลายคนอาจจะเป็นช่วงความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ อาจจะบอกว่ายังไงดีมันเหมือนกับว่ามันมันมันถ้าหลายๆคนที่เรียกว่าไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วอะนะมันก็ไม่พัฒนาไปไหน ก็คือในแง่ที่การไม่พัฒนาไปไหนมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียก็คือ ในในหลายๆคนในหลายๆเคสที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับก็เรียกว่าจึงก็ยังเป็นปัญหาอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่เขาก็พร้อมที่จะประนีประนอมนะหรืออาจจะเจอหลายๆคนเข้ามานะครับหรืออาจจะไปบังเอิญไปเจออีกคนนึงเข้ามาก็ได้เหมือนกัน นะก็เรียกว่าจะมีทางฝ่ายไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเขาหรือคุณอาจจะได้เจอรักใหม่ได้เจอคนใหม่เข้ามาอีก หรือเจอเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่ได้คาดคิดอาจจะไม่ใช่เป็นความรักก็ได้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของงานหรือของอะไรบางอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนให้กับเขาเขาก็อาจจะไม่ได้แบบว่า มาสนใจกับความรักก็ได้นะครับเขาอาจจะไปสนใจไอ้เรื่องที่เขาได้ ทางนั้นซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันก็คือมันมันเป็นหนึ่งเหรียญเนาะมันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นที่แบบฟลุกๆแต่ผมให้น้ำหนักไปทางที่ดีก่อนนะครับก็อาจจะมีเรื่องราวดีเข้ามาแหละนะแต่ก็ทำความสัมพันธ์พัฒนาไหมก็คิดว่ายังไม่พัฒนาไปไหนนะครับ ไปดู outcome เนาะเป็นอย่างไรนะ คือถ้าดู overall รวมคนวันพุธคือยังมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะครับก็คือจะรูปแบบไหนก็แต่มันยังค่อนข้างสะดุดติดๆขัดๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ดีนะใช้เวลาหน่อยนะครับเด็กถือดาบอะยังยังไม่ไปไหนหรอกความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วพุ่งไปที่เป้าหมายตรงนั้นนะครับซึ่ง ยังมาในรูปแบบเพื่อนในรูปแบบที่ว่าเป็นเพื่อนๆกันซะมากกว่านะครับสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะไม่ช่วงของเวลาได้เดินทางด้วยกันได้ไปไหนด้วยกันนะครับแล้วก็ ดูจากไพ่มันมีเรื่องของการคุยการเคลียร์กันนะแล้วก็ อาจจะมีการที่เรียกว่าพูดแล้วไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่นะครับพูดยากบอกยาก แต่ก็ยังไม่ไปไหนหรอกความสัมพันธ์มันยังอยู่แบบนี้แหละแต่มันจะดีขึ้นได้นะครับแต่ต้องใช้เวลาอยู่มันมาในรูปแบบของเพื่อนกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นความรักซะทีเดียวนะครับความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ คนที่มีคู่นะครับพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นเจ็ดดาบนะ ราชินีไม้นะครับ แล้วก็มีเก้าถ้วยนะแต่มีความลับอะไรบางอย่างที่อาจจะปกปิดไว้เนาะอาจจะเป็นเรื่องของงานหรือเปล่าเพราะว่า มีราชินีถือถือไม้นะครับอาจจะมีการกระทำละกันอาจจะไม่ตีเป็นเรื่องงานก็เป็นเรื่องการกระทำบางอย่างที่ เขาไม่ได้บอกเรานะครับไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้บอกเรานะครับแล้วก็มีเก้าถ้วยบางทีมันทำให้เหมือนเขาไม่ได้บอกแต่เขาทำตัวสบายๆทำให้สถานการณ์มันดูไม่ตึงเครียดนะครับความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า ชิลๆแต่ก็ยังงงๆอยู่ว่า มันเป็นรูปแบบไหนกันแน่มันเกิดคำถามในใจนะครับแต่ก็ไม่ได้คำตอบกับสิ่งที่จะมาตรงนี้นะครับ มันความสัมพันธ์เป็นหกถ้วยนะมันจะมีการกลับมาเคลียร์กันคุยกันนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในที่ผ่านมานะครับ หรือได้ไปคืนดีกับคนเก่าหรือเปล่านะ หรือเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือกันในอีกมุมคือการให้ของขวัญซึ่งกันและกัน ถามว่าอย่างที่บอกครับว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แย่นะเจ็ดดาบแต่ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้ใหญ่ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต่างคนก็อาจจะมี ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มีการกระทำที่มันอาจจะเรียกว่าปุ๊บปั๊บฉับพลัน หกถ้วยอ่ะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าโอเคอยู่นะแล้วก็จะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยสำหรับคนที่มีบุตรอยู่แล้วนะครับเรียกว่าในในช่วงนี้นะครับถ้าคนมีลูกมีครอบครัว มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะไปโฟกัสเรื่องของการเรียนลูกการงานของลูกหรือการที่จะมุ่งไปที่ทำงานนะครับมุ่งไปที่เป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับเช่นอาจจะวางแผนอนาคตให้กับลูกหรืออาจจะมุ่งในเรื่องของการเรียนของลูกอาจจะมุ่งในเรื่องของการทำงานเพื่อที่จะ support ลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่คราวนี้มีเจ็ดดาบเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีการทำอะไรบางอย่างที่ต่างคนต่างแอบเก็บไว้อะไม่ได้บอกใครนะครับไม่ได้บอกเป็นเรื่องไม่ดีนะ บางทีก็ไม่อยากให้รู้อะกลัวแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้บรรยากาศมันแบบคุณก็อาจจะทำแบบว่า ทำเหมือนกับอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ เหมือนแบบชิลๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจริงๆมันก็คืออาจจะมีเรื่องปิดไว้นะครับแต่ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างดีนะครับเป็นหกถ้วยเดอะซันเนี่ยแปดไม้ผมให้น้ำหนักไปทางที่ดีอยู่นะครับแต่ว่า มันอาจจะมีเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนอายุน้อยกว่านะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเดี๋ยวดูไพ่สรุปนะครับ ถ้าใช่หรือมีใกล้เคียงก็ดูต่อได้คลิปครั้งต่อๆไปนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ผมก็ต้องปิดก็ต้องปิดแล้วแหละแสดงว่ามันอาจจะดวงไม่ถูกกันเนาะอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็ลองดูไว้ไม่เสียหายนะครับดูเป็นแนวทางเนาะ ไพ่สรุปเป็นคิงถือไม้นะครับควีนถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ สี่คทานะครับพลังงานคนมีคู่ค่อนข้างดีนะอารมณ์คือถือว่าดีอยู่นะครับเป็น ช่วงจังหวะที่ คือควีนถือถ้วยก็ถือว่าดีนะได้แฟนเอาใจใส่ค่อนข้างดี นะหรือคุณน่ะถ้าเป็นผู้หญิงคุณค่อนข้างดูแลเขาดีนะครับมีความเป็นผู้หญิงแบบ เรียกว่าเป็นมีความเป็นผู้หญิงทุ่มเทกับความรักค่อนข้างสูงนะครับหรือเรียกว่าเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เขาค่อนข้างดีนะครับความสัมพันธ์อยู่มีความมั่นคงอยู่ตัวหรือเป็นมีการเกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นไปพบปะครอบครัว หรือไปเจอพ่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับคิงถือไม้กับควีนถือถ้วยอาจจะเป็นถึงว่าการไปพบปะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็ตีได้หลายความหมายนะครับแต่มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับครอบครัว มีการสร้างสถานะที่มันอยู่ตัวเช่นมากมากยิ่งขึ้นเช่นการ อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนให้ความสัมพันธ์หรือการมีเป็นครอบครัวที่แบบอาจจะ มีการเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับหลายๆคนอาจจะเป็นช่วงของการแต่งก็ได้เช่นกันมกราบางคนไปแต่งงานนะครับก็มีโอกาสหรือจะได้ไปงานแต่ง ก็ได้เช่นกันนะครับเป็นความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคนที่มีคู่ ดูไพ่ออราเคิลภาพรวมกันครับว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับคนวันพุธนะครับไม่ว่าคุณจะจะโสดหรือจะมีคู่หรือเป็นคนคุยนะครับ Unrequited uh, love นะครับ there is not enough attraction นะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ยไพ่มาเตือนว่ามันอาจจะยังเคมียังไม่ พลังงานทางเคมีมันยังไม่พอเนาะคนที่เกิดวันพุธในภาพรวมเพราะอย่างที่บอกว่าไพ่หลายๆไพ่ที่เปิดมาเซตแรกอ่ะมันยังมีปัญหาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าคนมีคู่ก็เรียกว่าบางทีอาจจะมีปัญหาแต่คุณอาจจะเก็บปัญหาไว้อ่ะยังไม่ ยังไม่ทำให้มันแบบ เป็นปัญหานะครับเพราะยังมีไพ่เจ็ดดาบบางทีหลายๆคนอาจจะเก็บปัญหา ไว้นะครับซุกซ่อนมันไว้นะครับไม่ได้บอกใครเนาะแต่ว่าถ้าดูจากไพ่ตรงเนี้ยคือคนวันพุธในความสัมพันธ์เนาะหลายๆคู่เรียกว่ามันจะ ยังติดขัดยังสะดุดอยู่นะครับมีไพ่ห้าถ้วยอ่ะเนาะมันก็เหมือนกับเป็นเป็นช่วงของการจังหวะพลัดพรากช่วงของการไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับไพ่เปิดเจ้าชะตาคือดีอยู่สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ การกระทำเวรกรรม นะครับก็คือถ้าเราทำดีนะครับมันก็จะส่งผลที่ดีกับเราซึ่งไพ่ใหญ่นะครับเป็นไพ่ The Wheel แล้วก็เป็น The Emperor เป็นไพ่ที่ดีนะ สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งดีกลับคืนมานะครับไม่ว่าคุณจะเจอโชคชะตาอะไรแล้วแต่นะครับมันจะดีนะครับมันจะดีแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะผ่านเรื่องราวบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะผ่านเรื่องราวที่มันไม่ดีหรือบางคนเรื่องราวมันดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งขึ้นไปนะครับเพียงแต่ว่าไพ่บอกว่าเออมันจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวสะดุดบ้างแต่เป็นไพ่เล็กไพ่ชุดเล็กไพ่ minor ไม่ต้องไปกังวลใจนะครับไพ่ Major Arcana คุณเป็นไพ่ค่อนข้างดีนะก็ขอให้มั่นใจว่าเออในในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะครับแม้จะมีปัญหาแต่สุดท้ายเนี่ย คุณจะเจอเรื่องราวดีๆนะครับดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเรานะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย